ว่าหลายพื้นที่ที่ฝนค่อยๆลดลงเนี่ยในภาคเหนือจริงๆตอนนี้สัมผัสอากาศหนาวเย็นกันได้แล้วนะคะอย่างอุณหภูมิที่กิ่วแม่ปานยอดดอยอินทนนท์วันนี้อุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศา
ครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็เขาบอกว่าสมใจหนาวเย็นไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ผิดหวัง
สภาพอากาศในภาคเหนือนะคะเขาบอกว่าหนาวเย็นต่อเนื่องกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่สูงเขาสูงอย่างดอยอินทนนท์ซึ่งก็ยังมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศเย็นกันอย่างคึกคักรอชมพระอาทิตย์ขึ้นพ้นขอบฟ้ารับแสงวันใหม่ซึ่งก็มีทะเลหมอกปกคลุมไปทั่วพื้นที่ค่ะนักท่องเที่ยวก็ไปรอชมวิวที่กิ่วแม่ปานบนยอดดอยอินทนนท์เขาบอกว่าเช้านี้ไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยหนาวเย็นอยู่ที่ เก้า องศาเซลเซียสซึ่งก็ไปถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันแบบว่าสมใจกันเลยทีเดียว ส่วนยอดดอยอุณหภูมิอยู่ที่ สิบ องศา ส่วนบริเวณที่ทำการอุทยานอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสี่ องศานะคะ พาไปดูอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ภูค้อน้อยนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยกันบ้างดีกว่า พื้นที่สภาพอากาศฟ้าหลังฝนตามภูต่างๆก็เต็มไปด้วยหมอกนะคะ อุณหภูมิค่อนข้างหนาวเย็น มีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเลยเดินทางมาชมทะเลหมอกกันโดยที่ภูค้อตรงนี้เนี่ยบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนที่ชาวบ้านร่วมกันจัดทำขึ้นมา ก็จะมีรถอีแตกไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาชมทะเลหมอกนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศเขาบอกว่ารอบข้างสองฝั่งข้างทางก็จะมีนี่แหละภาพสวยๆแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นทะเลหมอกขาวโพลนสลับกับภูเขา ถือว่าเป็นทิวทัศน์ที่แหมรับชมไม่ได้ง่ายๆ เช้านี้ยอดภูอยู่ที่ สิบหก องศาค่ะ